มาปลูกผักกันค่ะ มีนี่ค่ะ อุปกรณ์ของน้องฝนนะคะ
ชื่อเนี่ยจะ
นี่ค่ะ เป็นผ้าคีวอลนะคะ ดินยิ่งดำเนี่ยกระปุกจะปลูกล่าสูแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วนะคะ ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้องฝนก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาปลูกผักกันค่ะ วันนี้น้องฝนก็มาช่วยคุณแม่ แล้วก็มีพี่ชายค่ะ พี่ชายคนโตกับพี่ชายคนรองนะคะ คนที่สองค่ะ ก็คืออันนี้ที่น้องฝนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะขุดที่ดินตรงนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเก็บขายหมดแล้วค่ะ เรามาปลูกใหม่นะคะ เรามาดูกันว่าปลูกผักนี่มันต้องใช้เวลานานไหม ต้องทำขั้นตอนแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้ของน้องฝนมีสามแปลงค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ จะเป็นการขุดดินนะคะ ขึ้นแปลงค่ะ มันจะเป็นขั้นตอนการขึ้นแปลงใหม่นะคะ มันจะเป็นหญ้า ตรงนี้มีหญ้าอยู่นะคะ เราก็ต้องค่อยๆขึ้นแปลงให้มันเป็นแถวอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาสูงๆหน่อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ให้พี่ชายกับพี่ชายคนโตค่ะ ขึ้นแปลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะช่วยเอาหญ้าออกนะคะ น้องฝนก็มีนี่ค่ะ อุปกรณ์ของน้องฝนนะคะ อันนี้จะช่วยนะคะ ตอนนี้รอให้พี่ชายสองคนช่วยกันทำให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะแนะนำพี่ชายคนโตนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แนะนำเป็นทางการให้พี่ๆได้รู้นะคะ เพราะว่าครั้งก่อน ครั้งตอนแรกๆที่น้องฝนเคยบอกไปว่าพี่ชายอ่ะเข้าป่าไปนอนในป่านะคะ ก็เลยตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนให้พี่ชายแนะนำชื่อก่อนนะคะ เปีย โอ้โห เปีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชาชิเอพี
เอาแม่
จะเออ ชื่อเนี่ย ชื่อเนี่ยจะเออ
ชื่อจะเออค่ะ อายุ 31 ปีแล้วนะคะ ก็คือช่วงแรกๆที่ไม่ได้เข้ามาก็คือโดนแฟนทิ้งแล้วก็อกหักค่ะ อกหักก็คือแบบใจสลายเลย ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยแยกย้ายกันไป ก็คือจะมีลูกอยู่ค่ะ ลูกอยู่สามคนนะคะ ลูกพี่ชายคนโตมีสามคน ก็เลยให้อยู่กับแม่ หลังจากนั้นก็คือพี่ชายก็ไปนอนในป่าเลย ก็คือนานๆจะกลับมานะคะ ช่วงนี้ก็คือน้องฝนกำลังทำช่องของตัวเองก็คือ แล้วก็มีเพื่อนพี่ชายนะคะ เขาก็มีโทรศัพท์เนาะ แต่พี่ชายไม่มีโทรศัพท์ ก็คือดูไม่ได้ว่าพี่ชายยังไม่รู้เลยว่าน้องฝนน่ะทำช่องอยู่ ถ่าย YouTube เพื่อนพี่ชายเจอ แล้วก็บอกให้พี่ชายว่า เอา ทำไมน้องสาวทำถ่ายอย่างนู้นอย่างนี้ ทำไมพี่ชายไม่ไปช่วยน้องบ้าง แล้วทำไมมันไม่ช่วยทำงานนู่นนี่อะไรบ้างเลย ไม่คิดที่จะเข้าบ้านช่วยทำงานนู่นนี่นั่นเลย ก็เลยพี่ชายก็เลยคิดได้ว่า พี่ชัยก็เลยคิดได้ว่าโอ้โหมีลูกมีอะไรก็ต้องดูแลก็เลยกลับมาปรับตัวใหม่เพราะว่าแกไปมั่วสู่อะไรต่างๆอย่างนี้นะคะก็เลยปรับตัวใหม่ก็คือตอนนี้ก็กลับมาช่วยทำงานช่วยนู่นช่วยนี่ครอบครัวนะคะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้โมอีกแล้วใช่ไหมน้องฝนเนี่ยเดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะมาเลย ตอนนี้ก็คือ อันนี้ก็คือขั้นตอนนี้เราขูดเสร็จแล้วนะคะเราขึ้นแปลเนี่ยขูดนี่ขูดเสร็จแล้วค่ะต่อไปก็คือเอาให้มันเป็นแปล ตอนนี้คุณแม่ด้วยค่ะน้องฝนรอให้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่ให้คุณแม่เป็นคน หว่านเม็ดนะคะตอนนี้เราจะปลูกผักกาดค่ะตอนนี้เราก็ ขึ้นแปลงเสร็จแล้วนะคะได้แปลงแล้วค่ะแล้วก็เราให้คุณแม่หว่านผักกาดนะคะน้องฝนจะให้คุณแม่หว่านผักกาดก็คือมันจะไม่ใช่ผักกาดค่ะน้องฝนพูดผิดค่ะเป็นผักคีวอนะคะเป็นผักคีวอค่ะแต่น้องฝนไม่รู้ภาษาไทยนะคะภาษาลาหูเขาเรียกผักคีวอค่ะบนดอยนะคะเม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเม็ดเมล็ดของมันนะคะแล้วก็ นี่ค่ะถ้าเกิดว่าปลูกเสร็จนะคะต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะ เอาไปน้ำจิ้มน้ำพริกกินน้ำพริกกินนะคะก็คืออร่อยมากเลยค่ะในถ้าเกิดว่าไปจิ้มน้ำพริกกินมันจะกรอบแล้วก็ มันมีกลิ่นนิดๆค่ะแต่กลิ่นไม่แรงมากนะคะมันจะเป็นผักอย่างนี้แต่นี่มันเล็กนะคะแต่น้องฝนไม่รู้ว่า ในเมืองพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเรียกอะไรกันนะคะแล้วก็ตัวนี้ขึ้นไปเสร็จแล้วแล้วก็ที่หญ้าๆที่มีร่องตัวนี้ค่ะจะมีเขียวๆอยู่เห็นไหมคะจะมีเขียวๆตัวนี้นะคะก็คือมาเป็น เดี๋ยวน้องฝนเดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะมันไม่ใช่ยากค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะก็คือผักโขมนะคะผักโขมที่ป๊อปไอกินแล้วก็มีพลังปุ้นๆแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะผักโขมค่ะผักโขมอันนี้ภาษาลาหูเรียกว่าฟูเว่นะคะฟูเว่เนี่ยเราไปลวกแล้วก็ยามกินค่ะหรือว่าต้มกินก็ได้นะคะนี่ก็อร่อยมากเลยนะคะจะไปผักโขมค่ะ นี่ตัวนี้คุณแม่กับพี่ชัยกำลังใส่เกะแล้วก็ใส่ขี้วัวค่ะอันนี้นะคะใส่ขี้วัวแล้วก็จะเป็นขั้นตอนอย่างนี้หว่านเสร็จแล้วก็จะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แปลงนี้ค่ะ เป็นปลูกผ้าขี้วัวก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ยังเหลืออีกสองแปลงค่ะ สองแปลงจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปปลูกล่าซูกับผักกาดค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่น้องฝนจะปลูกสามแปลงค่ะ ก็คือเมื่อกี้เราปลูกผ้าขี้วัวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ให้พี่ชัยขุดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนก็จะลงมือทำแล้วนะคะ เราจะปลูกล่าซูผักกาดนะคะ ตอนนี้มีสามแปลงค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะไปปลูก จะไปพรวนดินเหมือนเดิมค่ะ เราต้องขุดให้มันเป็นแปลงเหมือนเดิมนะคะ หนูให้คุณแม่เป็นคนหว่าน แล้วก็ให้พี่ชายคนโตเป็นคนใส่ขี้วัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้เขาคือจะเป็นการขุดนะคะ ต้องขุดก่อนค่ะ นี่ที่เป็นสีดำๆนี่เขาจะเป็น เขาเรียกว่าขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าใส่ไว้เพื่อให้บำรุงดินนะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยให้ดินมันแดง แล้วก็เวลาเราปลูกผักอะค่ะ เพื่อให้มันงอกงามนะคะ ไม่อย่างนั้นนี่ดินมันไม่ดีไม่สมบูรณ์อย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องให้มันดินมันดำนะคะ ถ้าดินยิ่งดำเนี่ย การปลูกผักนี่ดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้มีผักตลอดเลยค่ะ จะได้ผักงามแล้วก็จะได้เยอะๆค่ะ แม้ถ้ากลัวดินแดงอะไรอย่างนี้นี่มันไม่ค่อยดีนะคะ ตัวนี้ น้องฝนกับพี่ชัยก็จะเป็นคนปลูกนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ผักของเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ขี้เถ้าแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ขี้ไก่แทนค่ะ ผักมันจะงามนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่มันไม่ได้ มันเก็บไว้ได้ไม่นานค่ะ หลายๆอย่าง ช่วงนี้บนดอยก็จะปลูกผักกาดนะคะ ผักกาดแล้วก็กะหล่ำปีค่ะ นี่ น้องฝนจะขึ้นไปก่อน นี่ กว่าจะได้กินผักแต่ละอย่างนี่มันต้องใช้เวลานานมากเลย วันนี้น้องฝนลงมือทำปลูกผักค่ะ ทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของน้องฝนนะคะ สวยๆ ต้องมาขุดดินด้วยอย่างนี้ค่ะ คนสวยๆ ทักกูปะ <laughs> ตัวนี้แบบละ ก็ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วของน้องฝน จะขึ้นไปเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของน้องฝนเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ เป็นคนเอาเขี่ยดินให้มันเป็นแปลงแปลงนะคะ ตัวนี้เป็นร่องแล้วค่ะ ไปแปลงหนึ่งแล้วนะคะ น้องฝนก็เสร็จแล้ว ต่อไปน้องฝนก็จะให้คุณแม่หว่านผักกาด แล้วก็น้องฝนจะเป็นคนปลูกลาซูนะคะ ต่อไปน้องฝนก็จะไปหว่านผักกาดนะคะ เมล็ดผักกาดขาวค่ะ นี่น้องฝนจะปลูกผักกาดขาวนะคะ เมล็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะให้คุณแม่หว่านแล้วนะคะ นี่คุณแม่หว่านไปแล้วค่ะ แล้วก็พี่ชัยก็ใส่ขี้วัวตามเลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ขี้วัวไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก ขันนี่กาเต ขันนี่กาเต ยังไงพระเจ้าอยู่ละเลย ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ เราปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ปลูกไว้ 1 อาทิตย์ถึงมันจะขึ้นนะคะ น้องฝนก็ต้องมารดน้ำผักทุกเช้าทุกเย็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าพื้นที่อันนี้ไม่ใช่พื้นที่ของน้องฝนนะคะ เราก็คือเจ้าของเนี่ย ของคนอื่นค่ะ ก็คือเจ้าของเขาแก่แล้ว แล้วก็เลยทำไม่ได้ ก็เลยน้องฝนกับคุณแม่ครอบครัวเราก็เลยมาช่วยทำ ก็คือเป็นอาชีพของเรา อาชีพหลักของครอบครัวน้องฝนเลยนะคะ ก็คือการปลูกผักขายส่งตลาดค่ะ ก็คือเป็นอาชีพหลักครอบครัวน้องฝนนะคะ แต่มันไม่ใช่ที่ของเราค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหว่านจะได้แปลงหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงที่สองแล้ว แต่ว่าน้องฝนยังถือเมล็ดพันธุ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์ให้พี่ชัยก่อน เป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นสามแปลงนะคะ แล้วก็ที่ข้างๆตรงนั้นก็ที่ร่องๆสีเขียวตรงนั้นนะคะ จะเป็นถั่วนะคะ ถั่ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่จะปลูกไว้ถั่วฝักยาว ฝั่งนู้นจะเป็นผักกาดแล้วก็ผักชี หลักๆคนบนดอยที่ปลูกผักหลักๆก็มันไม่ได้ปลูกผักในเมืองค่ะ มันเป็นส่วนใหญ่เขาก็จะไปปลูกไปตามฤดูของเขานะคะ ก็คือกะหล่ำ กะหล่ำ ช่วงนี้ก็จะต่อไปก็จะเป็น เขาก็จะปลูกกะหล่ำไปแล้วครับ กะหล่ำกับแครอท เอ้ย ไม่ใช่หัวไชเท้าเนาะ ก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ปลูกผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่ค่ะ มันจะเป็นผักกาดที่เล็กๆนะคะ มันไม่ใช่ผักกาดใหญ่ๆค่ะ แล้วก็จะมีผักกาดขมนะคะ ผักกาดขมนี่เราสามารถเอาไปเป็นรูปได้หลายอย่างเลย เป็นรูปเป็นได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ได้แล้วสองแปลง เหลืออีกแปลงหนึ่งค่ะ แต่น้องฝน เดี๋ยวน้องฝนจะไปปลูกรากซูแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝนเอามาให้ดูค่ะว่ารากซูนี่จะเป็นยังไงนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ รากซูมันก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเมล็ดที่พี่ๆหลายคนเข้าใจว่ารากซูนี่มันเป็นแบบไหนการปลูกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ข้างบนนี่เรากินแล้ว ข้างล่างเราก็มากินแล้ว อันนี้มันเป็นรากสีขาวๆ มันจะเป็นขนยาวๆค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นขึ้นเป็นใบสีเขียวๆเนี่ยนี่นะคะ เนี่ยน้องฝนก็จะเอาไปปลูกแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ น้องฝนจะไปปลูกข้างๆตรงนี้นะคะ ข้างๆที่คุณแม่หว่านผักกาดไว้นะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องฝนจะปลูกรากซูแล้วนะคะ รากซูก็คือน้องฝนไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ เพราะว่าเราซื้อมานี่คือเขาขายแพงมากเลยค่ะ มัดละ 20 บาท ก็แค่นิดเดียวนะคะ น้องฝนซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็อันนี้เรากินแล้ว เราก็เอามาปลูกต่อนะคะ ปลูกไว้เพื่อที่ประหยัดไปด้วยค่ะ เราก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ การปลูกของมันก็คือไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่เอาอันนี้รากมานะคะ แล้วก็เอามาปลูก น้องฝนจะปลูกไว้ข้างๆ สองข้างตรงนี้ ด้านในตรงนี้ ข้างในตรงนี้คุณแม่หว่านผักกาดไปแล้วนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะปลูกทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ปลูกเพื่อไว้กินนะคะ อันนี้ก็คือมันอันนี้มาเลย มาเยอะนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ มันเยอะ ตัวนี้น้องฝนก็จะปลูกไปเรื่อยๆ นะคะ จะปลูกให้หมดเลยค่ะ ก็คือตัดรอบสองข้างทางตรงนี้เองนะคะ นี่ หอมหอมรากซูของคนดอยเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลูกรากซู ปลูกผักกาด ปลูกผักขี้วอนะคะ ต่อไปก็จะไปการรดน้ำผักนะคะ ให้พี่ชัยรดน้ำผักนะคะ นี่จะเป็นการขั้นตอนก็คือปลูกอย่างนี้ทุกแปลงทุกแปลงนะคะ ก็คือรดน้ำผักก็จะรดน้ำไปอย่างนี้นะคะ ก็จะรดน้ำไป จะรดน้ำก็คือทุกเช้าตื่นมาก็มารดน้ำผัก แล้วก็ตอนเย็นสัก 6 โมงกว่าๆ 5 โมง 6 โมงเนี่ยแหละค่ะ ก็คือมารดน้ำนะคะ ก็ของน้องฝนอันนี้ก็ไม่ใช่ของน้องฝนหมดนะคะ เราแบ่ง อันนี้ก็คือไม่มีใครเป็น มีที่ดินเจ้าของนี่ก็คือมาเป็นของคนที่อะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นคนไต้หวันนะคะ เจ้าของเนี่ยเป็นคนไต้หวันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทั้งหมดในแปลงนี่ทั้งหมดไม่ใช่ของแม่ปลูกคนเดียวนะคะ ไม่ใช่นะคะ จะมีอยู่สี่ห้าคน สี่ห้าคนนะคะ เหมือนคุณแม่ค่ะ ก็คือมาปลูกด้วยกันนะคะ คือจะเป็นที่ดินกว้างๆ แล้วก็แบ่งกันค่ะ แบ่งล็อกกันค่ะนะ แบ่งล็อกไว้นะคะ แล้วก็ช่วยกันปลูกนะคะ ครอบครัวน้องฝนก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราไม่ได้ไปขาย บางครั้ง บางวัน บางครั้งก็คุณแม่ก็ไปขายเองนะคะ ที่ตลาดนัดตอนเช้าเทิดไทย ถ้าเกิดว่าพี่ๆก็บางคนก็น่าจะเคยเห็นคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะไปนั่งขายผักอยู่ตรงนั้นนะคะ พี่สะใภ้ แล้วก็ผักของคนบนดอยนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ผักของบนดอยไม่แพงค่ะ ขายอยู่ที่ราคา 10 บาทนะคะ 10 บาท 5 บาทค่ะ ก็คือน้องฝนเวลาคุณแม่เอาไปขายนะคะ ผักกาดขาวก็ขายได้สองแบบ ก็คือผักกาดให้มันเป็นผักกาดมัดอะค่ะ มัดมันจะเป็นยาวๆ มัดละ 10 บาท หรือว่ามันจะเป็น ถ้าคนที่อยากกินแบบอะไรเล็กๆอะค่ะ ที่เขาขายในร้านหมูกระทะจะมีผักกาดขาวอย่างนั้นใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ทำไปกองนะคะ เก็บมาแล้วก็ล้างไว้ เก็บไปกอง กองละ 10 บาทอย่างนั้นนะคะ ก็แบบนี้ทุกอย่างเลยค่ะ 10 บาท 10 บาท 10 บาท ผักกาดมันก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็คุณพี่ชัยก็น่าจะรดน้ำผักเสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังน้องฝนก็เสร็จแล้ว อันนี้คุณแม่ปลูกกะหล่ำด้วยนะคะ ปลูกกะหล่ำแปลงนึงเพื่อเอาไว้กินค่ะ คุณแม่ก็ถอหญ้าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ น้องฝนมาทำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็คือหม้อไฟน้ำไฟไง ก็คือมันก็หิวข้าวด้วยไง <laughs> หิวข้าวด้วยนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็ให้คุณแม่กับหนูก็จะกลับไปกินข้าวแล้วค่ะกับพี่ชัย วันนี้ก็เสร็จแล้วก็คือต้องรออีก 1 อาทิตย์ถึงจะไปขายได้ค่ะ ก็คือขายทุกวันทุกวันนะคะ ก็เว้นวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ขายหมด ขายเว้นวันเว้นวันอย่างนี้ค่ะ ก็มาเป็น ถ้าเกิดว่าขายได้รายได้ก็อยู่ที่ประมาณวันหนึ่งก็ไม่เกิน 300 ค่ะ วันหนึ่งไม่เกิน 300 ก็คือ 300 นี่ไม่ได้ทุกวันนะคะ วันหนึ่งก็ได้ 150 200 250 300 อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราจะส่ง ถ้าเกิดว่าถ้าพี่คนที่มารับอะค่ะ ถ้าเขามาซื้อเยอะๆอะ เราก็จะให้ราคาส่ง เพราะว่าถ้าเราให้ 10 บาทอย่างนี้เขาก็ไม่ได้กำไรเรา ราคาส่งก็ประมาณสัก 7 บาทนะคะ 7 บาท ถ้าเกิดว่ามาซื้อถึงที่ตรงนี้นะคะ เราต้องซื้อเยอะๆค่ะ ถ้าเกิดพี่เขาซื้อเยอะ ไม่งั้นนี่มันก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลย ไม่ได้เยอะนะคะ ก็คืออยู่ได้ทุกวันค่ะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือปลูกผักไปเรื่อยๆค่ะ ก็มาเป็นอาชีพของคุณแม่ ถ้าเกิดว่าถ้าคุณแม่ปลูกผักไม่เป็นนี่คือ ไม่รู้จะทำอะไรกิน เพราะว่ารับจ้างก็คือรับจ้างทุกวันทุกวันอยู่แล้ว แต่มันก็ถ้ามันไม่ใช่ช่วงมันก็ไม่มีให้เรารับจ้างตลอดนะคะ ตอนนี้เราก็เลยหาก็คือทุกคนก็ที่ช่วยกันเริ่มที่จะให้คุณแม่ก็สอนการปลูกผักให้ลูกๆทุกคนให้เป็น เพราะว่าจะได้เป็นอาชีพติดตัวไว้ไปเลยตลอด ตลอดนู่นเลยค่ะ ตลอดชีวิตของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำฝนก็ปลูกผักรดน้ำผักเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็รอให้มาโตแล้วก็มารดน้ำผักทุกวันทุกวันอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ทุกคนนะคะ มาจับปลากันค่ะ ปลาช่อนมาอยู่ที่คืนแล้วค่ะ จะใส่ในกระบอกไม้ไผ่ นูล่าปลาได้โกนะคะ อร่อยมากเลยอะ